ไม่รู้จะตกต่ำดำดิ่งไปถึงไหนครับสำหรับชีวิตค้าแข้งของเดลี่อัลลี่ที่อุตส่าห์ตั้งตารอกลับมาลงสนามในรอบ สอง ปี แต่ก็ยังไม่วายโดนใบแดงไล่ออกทั้งที่ลงเล่นได้เพียง สิบ นาทีเท่านั้นสำหรับอัลลี่หลายปีมานี้กราฟอาชีพนักฟุตบอลของเจ้าตัวหลุดวงโคจรไปไกลมากๆ จากที่เคยเป็น wonderkid แห่งวงการลูกหนังอังกฤษ ถูกจับตามองเป็นดาวรุ่งเบอร์ต้นๆ ที่จะก้าวขึ้นมาเป็น key man คนสำคัญของท็อตแนมฮอตสเปอร์ทว่าด้วยปัญหาทัศนคติ เรื่องราวนอกสนาม รวมถึงสภาพร่างกายที่ถดถอย รู้ตัวอีกทีอัลลี่กลายเป็นนักเตะพเนจร สัญลักษณ์แห่งความล้มเหลว ย้ายไปนู่นทีนี่ที แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่สามารถกลับมายังจุดเดิมได้อีก นับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ถึงปัจจุบัน มิดฟิลด์วัย ยี่สิบแปด ย่าง ยี่สิบเก้า ลงสนามรวมกันไม่ถึง ยี่สิบ นัด โดยครั้งสุดท้ายที่อัลลี่ลงเล่นแมตช์ทางการ ต้องย้อนกลับไปไกลถึงเสาร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม เกมระหว่างเบซิกตัสเปิดบ้านเจออันตายาสปอร์ ที่เขาค้าแข้งในลีกตุรกีด้วยสัญญายืมตัว ที่สุดแล้วซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ เดลี่อัลลี่หมดสัญญากับเอเวอร์ตัน ก่อนจะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์ไร้สังกัดอยู่พักหนึ่งณวันนั้นอนาคตของอัลลี่เปราะบางสุดขีด ตรงกันข้ามกับแว่น Ophtus ที่ยืดหยุ่นบิดงอได้ แถมล่าสุดโกอินเตอร์ collab กับอนิเมะดังจากญี่ปุ่น ปล่อยแว่นใหม่สุดน่ารักอย่างแว่นวากุวากุ ตัวแว่นมี detail ทั้งกิฟและขาแว่นที่ถอดแบบมาจากน้องอาเนีย ใส่แล้วแก้มชมพูสุดๆ ถ้าสนใจสามารถสั่งซื้อได้เลยทางเพจ Ophtus ไม่ต้องรอ pre-order แล้วอย่าลืมใส่โค้ด THE MOMENT เพื่อรับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทด้วยนะครับ กลับมาที่เดลี่อัลลี่ต้นปีที่ผ่านมามิดฟิลด์วัย ยี่สิบแปด ได้โอกาสพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งจากโคโมสโมสรเล็กๆในกัลโช่เซเรียอาที่มีเชสฟาเบกัสเป็นเฮดโค้ชอัลลี่ยังไม่พร้อมลงสนาม แต่เราจะดูแลเขาอย่างใกล้ชิด ผมจะส่งเขาลงเล่นก็ต่อเมื่อทุกอย่างอยู่ในช่วงเวลาเหมาะสม ฟาเบกัสกล่าวหลังเซ็นสัญญาระยะสั้น หนึ่ง ปีครึ่งกับอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษ ถึงตรงนี้อัลลี่ค่อยๆฟื้นฟูร่างกายไต่ระดับความฟิต จนในที่สุดเกมลีกนัดที่ ยี่สิบเก้า แมตช์โคโมบุกเยือนเอซีมิลานค่ำคืนที่ผ่านมา เจ้าตัวก็ได้โอกาสประเดิมสนามเกมแรกในรอบ เจ็ดร้อยสี่สิบแปด วันครับสำหรับอัลลี่นี่คือช่วงเวลาที่เขาห่างหายจากเกมระดับสูง ยาวนานที่สุดในชีวิต นึกภาพจากที่เคยลงสนามทุกสัปดาห์ จู่ๆหยุดเล่นไป สอง ปีเต็ม การจะกลับมานี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนัก โอเค ตัดภาพไปที่ซานซีโร่ ช่วงท้ายเกมราวนาที แปดสิบเอ็ด ตัวเลขบนสกอร์บอร์ดโคโมตามหลังเจ้าบ้านอยู่ สองหนึ่ง แน่นอน สิบ นาทีสุดท้าย พวกเขาต้องการประตูตีเสมอโดยเร็วที่สุด แล้วเชสฟาเบกัสก็ตัดสินใจส่งมิดฟิลด์ตัวรุกอย่างเดลี่อัลลี่ลงสนาม ถึงเวลาจะจำกัดเหลือน้อยนิด แต่นี่คือโอกาสที่อัลลี่จะได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง สำหรับเดลี่อัลลี่ลงเล่นเกมแรกในรอบ สอง ปี หลายคนอาจคาดหวังประตูอยากเห็นแอสซิสต์หากแต่เรื่องสุดช็อกคือ สิบ นาทีให้หลัง จู่ๆมิดฟิลด์โคโมป้ายแดง ดันไปเข้าบอลอันตรายใส่ลอฟตัสชีก เพลย์ดังกล่าวอัลลี่เข้าจากด้านหลัง ชนิดย่ำข้อเท้าคู่แข่งเต็มๆ ภาพต่อเนื่องผู้ตัดสินมาเตโอมาเคตติ วิ่งมาแจกใบเหลืองอัลลี่แบบไม่ต้องคิดมองผิวเผินทุกอย่างเหมือนจะจบแค่นั้น หากแต่ช้าก่อนครับ เพราะไม่กี่อึดใจต่อมาผู้ตัดสินหลัก ได้รับสัญญาณเตือนมาจากห้อง วี เอ อาร์ ให้เขาเช็คภาพช้าอย่างละเอียดอีกครั้ง หลังย้อนดู replay และเห็นว่าอันลี่เข้าอันตรายสุ่มเสี่ยงทำคู่แข่งเจ็บหนัก ผู้ตัดสินมาเคตติก็วิ่งกลับมายกเลิกใบเหลือง ก่อนจะเปลี่ยนคำตัดสินเป็นใบแดงโดยตรงแบบไม่ลังเล ตรงนี้ล่ะที่เดลี่อันลี่ถึงกับยืน stun ก่อนจะเดินออกจากสนามหน้าเสียไปเลย นึกภาพรอวันนี้มา สอง ปีเล่นได้ สิบ นาทีโดนไล่ออก นี่ถือเป็นการเปิดตัวได้ล้มเหลวสุดๆ อย่างไรก็ตามจังหวะชุลมุนตรงนั้น กลับเกิดโมเมนต์น่าสนใจในช็อตผู้ตัดสินมาเคตติเตรียมเปลี่ยนใบเหลืองเป็นใบแดงไทม์ไลน์เดียวกันคายวอลเกอร์ที่แม้จะมีสถานะเป็นคู่แข่งเดลี่อันลี่หากแต่แบ็คขวามิลานเดินเข้าไปร้องขอผู้ตัดสิน ให้ปราณีอย่าไล่รุ่นน้องของเขาออกจากสนาม โมเมนต์ดังกล่าวถ้านักเตะโคโมเข้าไปขอร้องผู้ตัดสิน ก็ถือเป็นปกติธรรมดาไม่ใช่เรื่องแปลก กลับกันหากผู้เล่นมิลานเข้าไปประท้วงกดดัน ให้แจกใบแดงอันลี่ก็ยิ่งเข้าใจได้ทว่าภาพคายวอลเกอร์เดินเข้าไปอ้อนวอนผู้ตัดสิน ออกโรงปกป้องนักเตะคู่แข่ง อันนี้ไม่ได้มีให้เห็นกันบ่อยๆ ในมุมวอลเกอร์เชื่อว่าเจ้าตัวเข้าใจความรู้สึกอันลี่ และรู้ดีถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับรุ่นน้องครับ อีกอย่างพวกเขาทั้งคู่เคยเป็นเพื่อนร่วมทีม เล่นด้วยกันทั้งกับทีมชาติอังกฤษ และสมัยค้าแข้งที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ เอาจริงช็อตเข้าไปร้องขอผู้ตัดสินแทนรุ่นน้อง นี่น่านับถือวอลเกอร์ไม่น้อย แต่ถึงอย่างนั้นแม้จะออกตัวปกป้องอันลี่ยังไงทว่าใบแดงช็อตนี้เถียงไม่ออกจริงๆแหละ เล่นย้ำข้อเท้าคู่แข่งจากด้านหลังแบบนั้น ยังไงก็ต้องไล่ออกสถานเดียว อย่างจบเกมเชสฟาเบกัสยังถึงกับให้สัมภาษณ์ตำหนิลูกทีมตรงๆ วันนี้คือความผิดพลาดครั้งใหญ่ของอันลี่ เราไม่ควรเห็นสิ่งนี้จากนักเตะประสบการณ์สูงอย่างเขา มันเป็นใบแดงที่ชัดเจนมากๆเลยนะ ผมไม่มีอะไรแก้ตัวในเรื่องนั้น เราต้องเหลือผู้เล่น สิบ คนในช่วงเวลาสำคัญ มันคือเรื่องย่ำแย่สุดที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ สำหรับเดลี่อันลี่ลำพังที่ผ่านมาปัญหาก็มากพออยู่แล้ว นี่ดันมาโดนใบแดงตั้งแต่นัดแรกอีกนี่ยิ่งไปกันใหญ่ ใครจะรู้เหตุการณ์เมื่อคืนอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทำอนาคตวูบดับอีกครั้ง ถ้าเชสฟาเบกัสจะผิดหวังหมดความอดทนกับนักเตะคนนี้ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกครับ